สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮาจ้า แนวทางวันพุธวันที่ 14 เดือน 1 มกราคม 2569จ้า สรุปแนวทางวันที่ 13 กันก่อนจะฮานอยมัดรวมแนวทางไฮเด่น 4 กับ 8 ชุดกันให้เด่น 9 จ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้น้อยเฉพาะกิจผล 39209 สำหรับเฉพาะกิจ9ของเฮานี่คือ9บน9ล่างจับได้ 92 เนาะเฉพาะกิจบนจ้า90นี่จับคู่พลาดไปข้ามไปสำหรับ92บนนี่มาตรงตรงจะชุดกัน สำหรับน้อยกาจ้า85424สำหรับน้อยกานี่คือ4บน4ล่างจับคู่ผ่านไปทางบนทางล่างอีกโอ้เสียดายเสียดายน้อยกาเนาะ5424มื้อนี้ข้าม45มาเอา46จ้ะมา54สำหรับน้อยกาล่างมา24อีก เด่น4ของเฮามา2เด้งจ้ะสำหรับน้อยกาจะน้อยกา น้อยพิเศษจะ37760ล่าง60ผ่านไป77ถือว่าเขาเลขเบิ้ลของเฮาจะโตเน้นเลย ว่าแล้ว เมื่อวานได้77มื้อนี้วาง77มาเป๊ะเลยวันที่12ก็ วางเบิ้ล77บ่มามื้อนี้จ้ะดีนะดักไว้ สำหรับพิเศษ77จะเน้นๆเลยเลขเบิ้ล หน่วยรอบปกติจ้ะ027 34สำหรับ34เลขเด่นของเฮามาจะจับคู่พลาดไปจ้ะพี่น้อง รอบปกติล่าง สำหรับ VP 41365จ้ะถือว่าพลาดไปเนาะ4ของเฮาเด่นมาอยู่หลักร้อยจ้ะ VP สำหรับ3ตัวบนของเฮามื้อนี้เป็นได้ล่ะ ถือว่าพลาดไปจ้ะ3ตัวบนมื้อนี้บ่เสียด อันนี้คือผลฮานอยมารวมของเฮาวันที่13จ้ะสำหรับแนวทางวันที่14ตามรุ่นกันต่อจ้ะพี่น้อง สำหรับแยกหน่วยของเฮาก็ถือว่าพลาดไปเนาะแยกหน่วยของเฮาก็คือหนังเหนียวอยู่เนาะจอบ่ได้จะหน่วยสุดท้ายเด่นมาทางบนเด่นมาทางบนทางล่าง จับคู่พลาดไปทางบนทางล่างเนาะ หลังจากที่ปังมาต่อเนื่องแล้วก็ พักผ่อนมา2มื้อติดล่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอยมื้อนี้ขอโชว์ผลงานนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีลาวพัฒนานำเนาะลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาวันที่12จะโชว์ผลงานนิดหนึ่งจ้ะเพื่อพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆและอาจสิยังบ่เห็น แนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะ โชว์ผลงานจ้ะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรสูตรเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจับเด่นบ่ได้จ้ะสูตรเดิมสูตรหลักของเราถือว่าฟุกจ้ะ สำหรับ สูตรเด่นของเฮาลาวพัฒนาวันที่12ให้เด่น3กับ7ชุดกันให้เด่น5สำหรับลางชุด6โตคือ72เข่าโตตรงตรงโตเนียนจะ72อันนี้คือลางชุด6โตพี่น้องฝั่งลาวถ้านำไปเป็นแนวทางกรีดลั่นบ้านจะโตเน้นเลยอันนี้คือหลักชุด6โตด้วยจ้าสรุปให้2แบบเลขล่าง สำหรับล่างสุด4โตของเฮาจะคือ6 7 6 7จับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหของเฮามี7 9เข้ามา6 7กับบัวกับหางจะเด่น7ดู7ของเฮามาเด้งเด้งจ้า ล่างสุด4โตของเฮารุ่นกันประจำ3โตบน753 753นี่ก็คือแตก3โตโตจะเลขเด่นของเฮาคู่กันมาเลยจะบ่ได้ไปใส่เลยลงหลอกพอดีจะเลขเด่นของเฮา จับได้3ตัวโตจะ753 375 3ตัวโตจะแต่ว่าเน้นพิษโต สำหรับ2ตัวบนก็คือ53 53ก็คือเด่นของเฮาคู่กันมาเลยจะชุดกันเขาเด่น5จับได้ชุดเด่นเด่น3เด่น3ดุด3มาได้3 5โตเน้นเลยบนมาหา3สำหรับ2ตัวบน แตกเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะ ฟุกๆกันเลยทีเดียวตัวประกบคู่นี่ถือว่าพลาดแค่6 7 7 6สิครบทุกประตูจะ6ตัว สวยงามพระรามเก้าจ้ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาวันที่12สูตรเม็ดเดียวนี้จับเด่นบ่ได้เนาะถ้าจับ3ไปรูดเม็ดเดียวนี้ มาบนเนาะถ้าจับ7ไปรูดเม็ดเดียวมาล่างถ้าเลือกหาไปรูดหากะมาบนเนาะหา3แต่เม็ดเดียวไอ้จอยรูด0แต่สูตรนี้ถือว่าฟุกจ้ะ สำหรับรุ่นแนวทางมื้อนี้รุ่นกันต่อจ้ะสนใจแนวทางใดรับชมย้อนหลังใดเลยจ้ามื้อนี้แนวทางมีหลายแนวทางเนาะแต่ละแนวทางมีบัญชีบ่งบอกให้เรียบร้อยจ้ะสำหรับน้อยมัดรวมของเฮามื้อนี้แนวทางให้เด่น2กับ9จ้า จับคู่2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2สำหรับ9 0 0 9 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9สำหรับแนวทางมื้อนี้เลขเบิ้ลวาง99 กันจ้า กันหา 5775 5885 5995 5005 3ตัวบน 259 เลขเด่น 027จ้า 396 คู่สุดท้าย 358 เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า เมื่อนี้หูซึกว่าสิคอแห้งแล้วจ้ะ หลายแนวทาง 5775 2552 2772 99 9009 9339จ้ะฮานอยมัดรวมให้รวมถูกน้อยจากกิจกา พิ ดาวีจ้าถ้าบ่มักน้อยกิดน้อยแรกก็สามารถปล่อยผ่านได้เลยเนาะหาสนใจแนวทางใดกะ นำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะแนวทางมีเข้าแล้วก็มีรุดจำมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆทุกๆแนวทางที่วางให้ละค่ะเนาะโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า